อ่าแล้วก็ต้องขอสวัสดีนะก็วันนี้จะมาสอนวิธีนี่เปลี่ยน cursor mouse นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนกันนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาที่เว็บนี้นะเดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ใต้ใต้คลิปให้นะครับ นี่มีเมาส์น่ารักเยอะแยะ อ่าผมจะ หาเมาส์ที่ต้องการนะก็อยากได้ไหนก็อ่านตามชื่อ ถ้าไม่ออกอ่ะนี่กดเข้ามาในนี้ เนี่ย เท่ๆกันเลยนี่ใส่ฟ้าใส่ฟง เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กล็อกอะไรมั่งโอ้เยอะปวดหัวเลย ก็มีเลือกหลายแบบนะ เยอะไปหมด หาสิ่งหาสิ่งที่ต้องการ สักครู่นะ ผมหาอยู่ดีสิ่งที่ต้องการ นี่ครับ แล้วข้างล่างก็มี มากมายเลย ก็กดดาวน์โหลดไปแล้ว กดดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บ ขอพับจอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเปิดมานี่ อ่ะ อันไหนวะ นี่นี่ปะวะนะ อ่ะใช่ ใช่ครับใช่ นี่ กดเข้ามาในนี้ครับ นี่รูปเมาส์เพียบเลย ก็ลาก ลากลากลากอ่ะ ลากมาใส่ในนี้ นี่ หรือจะไปใส่ในได E ได D อะไรก็แล้วแต่นะแต่ผมใส่ในไดดาวน์โหลดหาง่ายฮะ อ่ะเสร็จแล้วก็กากบาทไปก่อน นี่กากบาทไปเดี๋ยว ก็เข้ามาที่เมนูนะแล้วก็นี่ หารูปเมาส์เอา นี่ นะเมาส์อ่ะ แล้วเริ่มมาอันสอง แบบของเมาส์นะ ก่อนนี้ เราก็ไปหาใน ที่เราเอาไว้ ผมลงไว้ในดาวน์โหลด นี่ไง อ่า นี่เลย โอเคนี่ฮะ ง่ายๆครับ ก็เดี๋ยวผมจะลิงก์เว็บไว้ให้นะครับถ้าสำหรับใครถ้าอยากเปลี่ยนเมาส์ ก็จะมีผมเจออะไรใหม่ๆผมจะมาสอนเรื่อยๆนะ แล้วก็ แค่นี้ละครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่ง กดติดตาม YouTube ให้ผมด้วยนะครับ Steam ที วี ฝากด้วยนะ ฝากด้วย <laughs> เออ แป๊บนะเน็ตเน็ตช้า ไอ้กราก เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนอีกอันหนึ่งดีกว่า นี่แป๊บหนึ่ง หลายคนอาจจะเป็นนะ แต่ก็ ลองไป นะฮะ <coughs> หลายคนอาจจะเป็นนะ แต่ก็ มาบอกเฉยว่าต้องทำไง นี่ปั๊มปั๊มไลค์ ก็เว็บนี้ไม่ต้องลิงก์นะ เพราะว่ามันเขียนว่าปั๊มไลค์มันก็มาอยู่แล้ว นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนี่แหละ ยืนยันการใช้งาน อ่ะเสร็จเรียบร้อย มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่ะ นี่แลบลิงก์ใช้งาน รอมา copy ข้างบนนี้ครับ คัดลอก อ่ะ กด คัดลอกกากบาทไป เอามาใส่ในช่องนี้ครับ แล้วเข้าสู่ระบบ เห็นเมาส์แล้วเฟี้ยวฟ้าว จำว้าวจริงนี่มาแล้ว แล้วก็เอารูปในเฟซเรานะ มา เนี่ย เอาแค่ตัวเลขตรงนี้นะครับ คัดลอกมา ไลค์ รอประมาณ หนึ่งนาทีหรือครึ่ง หรือกี่วิไม่รู้จำไม่ได้ รอสักครู่ครับ มันจะขึ้นว่ามีคนปั๊มให้เรานะอ่ะมาแล้ว มาดูรูปครับ ที่แรกห้าสองนี่แปดสิบเอ็ดแล้ว ก็ถ้าใครอยากเหมือนเหมือนกับระบบ วี ไอ พี นะเข้าไปแล้วมันจะมีให้เติมเงิน นี่เข้าสู่ระบบเราก่อนแต่ผมไม่สมัครนะผมว่าธรรมดาพอเติมตังค์นะเอาทำไปซื้อเกมดีกว่า ก็ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมีอะไรมาสอนใหม่ๆผมก็จะสอนนะครับ See you again yesterday ครับฝากกดติดตามคลิป ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย